ดีค่ะเรามาดู เนาะ ลูกอะไรเอ่ยนะ ยายวันพัทยาชาแนลนะคะเนาะ เรามาดูว่าอันนี้คือลูกตะขบนะ อันนี้คือสุก เนี่ยสุกกำลังดี แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ ข้างในยังไม่เหลืองเนาะอันนี้ก็กำลังหาม เยอะข้างในนะคลิปนะเยอะมากเนาะ อันนี้บ้านยายวันเรียกว่าตะขบควาย <laughs> เนาะเนาะไม่รู้ว่าบ้าน FC เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
ดิบๆนี่เห็นไหมลูกดิบนะคะ นี่คือมันยังไม่แก่นี่ยังดิบอยู่ นี่ลูกดิบเนาะต้นตะครบนะ นี่ลูกดิบนะ นี่ลูกดิบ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 เล็กอยู่ ยังจะได้กินอีกนานนะ
มันไม่สุกเนาะมันไม่สุกแท้ นี่ ถ้ามันจะสุกก็เนี่ยแดงๆกำๆเนาะ นี่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ตะขบ มันไม่ใช่ตะขบนี่ไง เป็นตะขบตาควาย ตะขบควาย เนาะนี่เห็นไหม FC เห็นยัง นี่นะ มันไม่แก่มันไม่แก่จัดหรอกสงสัยจะเป็นนก หวานอยู่ เนาะ พวงนี่ก็มี นี่เป็นพวงเป็นพวงเลยเห็นปะ เนาะต้นใหญ่ ประมาณ10 กว่าปี เนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะ
มาจะให้ดูต้นตะขบ แล้วให้ดูความสูงนะ ความสูงที่เยวันขึ้นนะนี่ก็ขึ้นมาจากบันไดตรงนี้นะ แล้วก็มานั่งอยู่หัวแท่นนี่ <laughs> อันนั้นเดี๋ยวจะก้าวไปตรงนู้นเนาะ นี่เรามาดูลูกตะขบก่อนนี่ เห็นไหมอันนี้ยังไม่แก่ นี่อันนี้ดิบอยู่ดิบ เยอะเป็นเยอะเห็นไหม เยอะมาก เป็นก้อนเป็นก้อนเลยมันอยู่อะนะ นี่นั่นนะสุกๆก็มีเห็นไหมเนี่ยนะสุกๆก็มีเดี๋ยวยายวันจะยืนได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ยังไม่รู้ค่ะเนาะ ยังตอบไม่ได้ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะ สุกแล้ว ฮะ
ไปทิ้งขยะ
ไม่รู้
แช่งนะ
ไม่รู้ ของยายวันไม่ได้ทิ้ง
ไปทิ้งให้เดือดร้อนเลยวะ เพราะเราเดือดร้อน
ใช่ดิเขาไม่เดือดร้อนเราเดือดร้อน นี่อันนี้ความสูง อันนี้ก็เป็นหนามนะ ตกลงไปแล้วไม่มีเหลือเลยหนามเนาะเดี๋ยวยายวันจะเอามาดูเนาะว่ามันเป็นยังไงข้างในเนาะ
ชิมให้เขาดูสิ
ชิมดูก่อนเนาะว่าเป็นยังไงตายก็ตายก่อน <laughs> นี่คือมันสุกแล้วนี่เห็นไหม สุกแล้ว เนาะ เห็นไหม นี่อันนี้คือสุกแล้วปลูกมากี่ปีแล้วพี่
โอ้เป็น10แล้วมั้ง
10 ปี FC นะเนยมาดามอยู่ข้างล่าง เท่าแก่อยู่ข้างล่าง เท่าแก่กวาดขยะอยู่ข้างล่าง ลูกน้องอยู่ข้างบน ลูกน้องกำลังจะชิมตะขบ มันยังไม่สุกดีเลยพี่ ยังไม่แดงเลย ยังไม่สุกดี
ฝาดหวาน
มันจะฝาดฝาดหวานหวานเปรี้ยวๆอยู่แต่ ถ้ามันสุกแล้วในข้างในมันจะเหลืองเนาะ จะเหลือง กินแล้วไม่ติดฟันตะขบเนี่ย ไม่ติดเปรี้ยว เมื่อก่อนนี้เชื่อไหม FC มีอยู่5 ลูก10 ลูกก็จองกัน <laughs> โหพี่ตู อันนี้มันสายไฟแล้วเนี่ยพี่ นี่ ค้ำสายไฟเขาแล้ว
บ้านอื่นพักยิ่งกว่านี้อีก
อร่อย
รอให้มันสุกก่อนแล้วตัดเลย
กิ่งนั้นมันไม่มี
เอาเลย
กิ่งเล็ก สุดยอด นี่คือตาขบเนาะ ลูกสุกๆเนี่ยมันมีหน่อยเดียว มันจะอยู่กันเป็นก้อนๆนะเนี่ยก้อนๆนี่เห็นไหม
เลิกเป็นพวงโอ้ย
ฮะ
บ้านไหนว่าเป็นก้อน
<laughs> บ้านหนูนี่แหละเขาเรียกเป็นก้อนนี่เป็นเง่าเป็นเง่าเป็นก้อนเป็นขง่วมขย่วมเนี่ย
เง่ามันอยู่ในดิน
<laughs> มีโดนเบรกด้วยนะเบรกแตก มีเบรกแตกด้วยนะ FC
เสียหายยี่ห้อเขาหมด
<laughs> อันนี้เอาโยนลงนี่เด้อห้ามกวาดทิ้งเด้อ เอาแว่นตาโยนไป FC นู่นแต่ยังไม่รู้นะยังไม่รู้ว่า <laughs> ยายวันจะขึ้นได้ไหม จะยืนได้ไหมเนาะยังไงก็เคยเห็นไหมเนาะ ต้นก็ใหญ่ ดกปีนี้ดก เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาสับปะรดไปกินไหมเนี่ย ลูกแดงใหญ่
<laughs> ลูกอย่างใหญ่มาดามว่ะ นะคะเนาะเคยเห็นกันไหมยังไงก็ กดไลค์ให้ยายวันด้วยเนอะกดติดตามกด subscribe นะคะกดแชร์ให้ด้วยเนาะจะพามาดูตะขบควายเนาะ <laughs> ตะขบควายแล้วทีนี้ก็ยังลงไม่ได้ค่ะ FC สั่นอยู่ค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะยังไงก็ ติดตามคลิปยายวันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ยายวันด้วยนะคะขอบคุณค่ะเนาะ ยายวันพัทยาชาแนลแนวแนวแนวโอเคโอเคนะคะ